โอเค ก็เริ่มตั้งแต่เปิดประตูห้องเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของตู้รองเท้า อันแรกเลย ตู้รองเท้าเนี่ยเราทำให้เป็นแบบกดกระเด้ง เพื่อที่เวลาเราเข้ามาเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีส่วนตรงไหนที่ยื่นออกมาเลย ภายในตู้รองเท้าเนี่ยจะเป็นชั้นปรับระดับที่เราสามารถใส่รองเท้าได้อยู่ประมาณ 20 คู่ ตรงนี้ปรับระดับได้ ขึ้นอยู่กับความสูงของรองเท้านะคะ ตู้ด้านบนของตู้รองเท้าเนี่ย ก็จะเป็นตู้ที่เราสามารถเก็บของได้ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นชั้นปรับระดับเหมือนกัน อันนี้เวลาปิดก็จะเป็น soft close เลยนะคะ สังเกตง่ายๆ ตรงนี้ที่ยังไม่ปิดเนี่ย เพราะว่าตรงนี้เป็นระบบกดกระเด้ง เขาก็จะต้องปิดอีก step หนึ่ง ถัดมาเนี่ยจากตู้รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นโซนของ ตู้โชว์ ตู้เก็บของ เราทำลักษณะที่เปิดโล่งลิงก์กับตรงส่วนของตู้วางทีวี เพื่อให้เวลาที่เราวางโซฟาเนี่ยระนาบเนี่ยจะเป็นระนาบที่ดูกว้าง ไม่บล็อกสายตา ด้านล่างพอเปิดตู้ออกมาตรงนี้จะเซาะร่องจากด้านบนทำให้เราสามารถ เปิดได้ง่าย เปิดออกมาเป็นตู้กว้างๆเลย ข้างในเป็นชั้นปรับระดับเช่นกัน เวลาที่เราใส่ของใหญ่ เราก็สามารถถอดชั้นออกมาได้ ตรงนี้เป็น soft close นะคะ ชั้นด้านบนเป็นชั้นที่เปิดโล่ง มีเล่น lighting เพื่อให้เป็นไฮไลท์ของสิ่งของที่เราจะวาง ด้านบนตรงนี้ก็เป็นเซาะร่องเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเซาะร่องด้านล่าง ข้างบนเปิดมาใส่ของได้ อีกเยอะเลย ถัดมาในโซนของตู้ทีวีนะคะ ตู้ทีวีเนี่ยเราจะเป็นตู้ทีวีเป็นทีวีเนี่ยเดี๋ยวเราจะแขวนอยู่ที่ผนัง เสร็จแล้วตรงด้านล่างเนี่ย top ตรงเนี้ยเราสามารถวางของ ได้เต็มที่เลย แล้วก็ตรงข้างล่างนี้เป็นช่องโล่ง ตรงส่วนที่เราเห็นเป็นช่องเท่าๆกันเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นลิ้นชัก เวลาที่เราเปิดออกมาเนี่ย นี่เราใส่ของ เป็น soft close เช่นกัน ถัดไปในส่วนที่ต่อจากห้องครัวตรงนี้จะเป็นตู้โชว์ ตู้โชว์ตรงนี้เราใช้ การเล่นของวัสดุก็คือเป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำตัดกับตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีดำก็จะได้ texture ที่ต่างกัน เวลาเปิดเข้ามาด้านในเนี่ย ก็จะเป็นตู้โชว์ที่เราเล่น lighting อยู่ข้างใน เราสามารถวางของโชว์ของตกแต่งข้างในนี้ได้อีกทีหนึ่งค่ะ ตัวอลูมิเนียมตรงนี้ก็เป็น soft close เช่นกัน ตู้ใบนี้จะทำให้ภาพรวมของห้องเนี่ยดูหรูหรามากขึ้น เป็นตู้โชว์ที่เป็นกระจกค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านหลัง ตรงที่เป็น เดิมตรงเนี้ยจะเป็นช่วงเสาของโครงการ ตรงเนี้ยก็จะเป็นร่อง เราก็เลยใช้พื้นที่จากตรงนี้เพื่อให้เวลาที่เราวางโซฟาตรงส่วนนี้ ด้านหลังจะไม่เป็นช่อง ตรงนี้เราเติมเต็มตรงช่องตรงเนี้ยด้วยชั้นวางของด้วยตู้เก็บของ ถ้าเรามองจากด้านหน้านี้ เราจะได้ texture ที่เป็นซ้อนร่อง แล้วก็เป็นผนังเรียบ สามารถวางของชิ้นเล็กได้อีก ปรับระดับได้ ถอดชั้นวางออกได้ soft close เช่นกันค่ะ ตัว ลวดลายของหน้าบานตรงนี้ สังเกตง่ายๆว่าเราไม่ได้ใช้เป็นระแนงที่เป็นร่องลึก ฉะนั้นคนที่กังวลเรื่องฝุ่นไม่ต้องกังวลเลย ตรงนี้แค่ใช้ผ้าลูบเช็ด ก็สะอาดแล้วค่ะ ส่วนชั้นวางก็ข้างบนก็เพิ่ม lighting เข้ามา ตรงนี้วาง art toy วางของสะสมได้ มาที่ห้องนอน ที่ห้องนอนเนี่ย ฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราทำเป็น ตู้เสื้อผ้าที่ใช้งานได้รอบด้าน ตั้งแต่ด้านหน้าที่เป็นฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้าเองเลย ด้านบนเนี่ยก็คือเป็นช่องเก็บของ ที่อาจจะเก็บเป็น ผ้าห่มชุดผ้าห่มชุดหมอนต่างๆข้างบนได้ มีราวแขวนเสื้อผ้า ชั้นวางที่ปรับระดับได้เช่นกันค่ะ นอกจากเป็นชั้นวางแล้วเนี่ยก็จะเป็น ลิ้นชักที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์เล็กน้อยข้างในนะคะ นี้เราสามารถใส่เป็นแบบพวกชุดชั้นในถุงเท้าต่างๆได้ เป็น soft close เวลาเราจะแต่งหน้าก็จะมีกระจกเงาตรงนี้ เราสามารถวางของแต่งส่วน ของ ตู้ใบเนี่ยเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือเป็น หน้าบานกระจกเงา ซึ่งด้านหลังตรงเนี้ย เราสามารถใส่พวกสกินแคร์ครีม อุปกรณ์ในการแต่งตัวของเราได้ ข้างในเป็นชั้นปรับระดับเช่นกันนะคะ ส่วนด้านข้างอีกส่วนหนึ่งเนี่ย เราทำเป็น ของเป็นชั้นวางของที่สามารถวางหนังสือวางของโชว์ตรงนี้ได้อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ตรงกลางระหว่างตู้บนกับตู้ล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องโล่งตรงเนี้ยไฮไลท์ที่เราทำเนี่ยคือเป็นเหมือนโต๊ะข้างเตียงไปในตัวเลยนี้ก็จะมีไฟซ่อนให้ เวลาที่เรา นอนเราสามารถเปิดปิดไฟจากตรงนี้ได้เลย อีกจุดหนึ่งที่อยากพามาดูก็คือ ตรงส่วนของลิ้นชัก ด้านล่างตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลิ้นชักที่ไว้ใส่ของต่างๆแล้วก็จะมีลิ้นชักอีกชั้นหนึ่ง ซ่อนอยู่ในลิ้นชัก เท่ากับว่าตู้ใบนี้เราสามารถใช้งานได้รอบด้านกันทีเดียวเลยนะคะ รอบหน้าเดี๋ยวเมย์จะพาไปดูห้องไหนตกแต่งยังไง ฟังก์ชันที่ทุกคนสนใจเดี๋ยวติดตามกันในเพจของ Must Room ได้เลยนะคะ